กลับมาที่ดราม่าการเมืองสักนิดหนึ่ง
คนการเมืองกับเรื่องการเมือง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่เมื่อวันที่สิบห้า
สิบห้า ใช่ค่ะ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาอืม
มีพิธีประชุมเพลิง
ค่ะ
พี่ชายของคุณสาธิตปิตุเตชะ
ใช่คุณเศรษฐาปิตุเตชะค่ะ อืม
ที่เขาเรียกกันนายกเปียกนายกเปียกนั่นแหละ
นายกเปียกค่ะ อืม
คุณเศรษฐาปิตุเตชะอายุแค่ห้าสิบเก้านะ
เสียชีวิตเพราะว่าป่วยเป็นมะเร็งค่ะ
ประธานสภาอบจ
องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง
ครับ
ใช่ เสียชีวิตค่ะ
อายุไม่เยอะนะห้าสิบเก้าเองอ่ะ
ใช่
แล้วก็ตายด้วยโรคมะเร็ง
ถูกค่ะ
แล้วก็ก็ตั้งศพสวดศพแล้วก็เผาศพกันที่วัด
หวายกรอง
หวายกรองบ้านค่าย
จังหวัดระยองนั่นแหละค่ะ พื้นที่ของคุณสาธิตนั่นแหละค่ะอืม
อืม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 
แล้วเกิดอะไรขึ้นคะ
ปรากฏว่าปรากฏว่า ผู้คนไม่ได้สนใจเจ้าภาพสักเท่าไหร่
เราเราไปโฟกัสใครคะ
ผู้คนก็ไปสนใจ แขก วี ไอ พี ของงานศพงานนี้
ก็นักการเมืองจากหลายพรรคก็ไปกันเยอะ
ไปดูภาพ
เชิญค่ะ
ไปดูภาพ ไปดูภาพ ขวามือสุด หมอตี
ค่ะ
สาธิตปิตุเตชะก็
รมช.
ก็เจ้าของงานถูกไหมฮะ
สาธารณสุข ค่ะ
น้องชายของผู้เสียชีวิต
ก็ฝ่ายเจ้าภาพ ฝ่ายเจ้าภาพต้องบอกว่าฝ่ายเจ้าภาพ
เออเจ้าภาพ
ค่ะ
ตรงกลาง หน้ายังใสกริบแต่อ้วน
รอยใหญ่ไง จำได้ไหม รอยใหญ่อะ คุณอภิสิทธิ์ เวชชาชีวะ
คุณอภิสิทธิ์
อืม
ไปลดน้ำหนักสักสิบกิโลสิครับ
อดีตนายก
อ้วนจนหน้าเปลี่ยนเลยอะ
เอ้า อย่าไปทักอย่างนี้
<laughs> ไม่อ้วนจนหน้าเปลี่ยนจริงๆ
อาจารย์เขามีความสุข
ไปรีดสักสิบโล
เฮ้ย แต่อาจารย์เขาก็ออกกำลังกายนะ ช่วงหลังได้คุยกับอาจารย์อยู่ครั้งหนึ่ง อาจารย์ก็ออกกำลังกายนะ
แต่บางทีนะ
อืม
อายุมันถึงช่วงหนึ่งแล้วนะลดเท่าไหร่มันก็ไม่ลง
อืม
อภิสิทธิ์ เวชชาชีวะอดีตหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์อดีตนายกรัฐมนตรี
อ่ะ ค่ะ ถูกต้อง
ซ้ายมือสุด
คุณอนุทิน ชาญวีรกูล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
รองนายกด้วย
ใช่ค่ะตำแหน่งเยอะ
ว่าที่นายกด้วยไหมฮะ
ก็เขาก็แซวๆกัน แคนดิเดตว่าที่นายกก็แล้วแต่ละกัน เออเพราะเขาประกาศชิงเก้าอี้นายกอยู่แล้วเนี่ย
แซวๆกัน แซวๆกัน บังเอิญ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 นะในช่วงก่อนหน้านี้บังเอิญบังเอิญ
อาจารย์ใหญ่ อืม
ถ้าลุงตู่ไม่ได้ไปต่อ
ค่ะ
คือครบแปดปีแล้ว
อ่ะสมมติครบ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 
สมมติสมมติสมมติ
อืม
ก็ต้องสรรหานายกคนใหม่ในรัฐสภา
ใช่ มันมีไม่กี่ชื่อ
เบื้องต้น ต้องสรรหาจากชื่อในบัญชีของแต่ละพรรคก่อน
รายชื่อ มันมีไม่กี่คน
ไล่เรียงกันไปเหลือสองชื่อ
ค่ะ
สุดารัตน์จบ
เออ
ชัชชาติจบ
จบ
ชัยเกษมจบ
แต่อนุทินอยู่ใน list นะคะท่านรัฐมนตรีอนุทินอยู่ใน
ชัยเกษมจบ
list นะคะ
พรรคร่วมรัฐบาลมันเหลืออยู่สองชื่อ
ค่ะ
ชื่อหนึ่งก็คืออนุทินอีกชื่อหนึ่งก็คือ อภิสิทธิ์
ค่ะ
สองอเนี่ยแหละ
เออ
สองอเนี่ยแหละ
ที่จะชิง แต่เผอิญ
ถ้าเกิดอะไรขึ้น
อืม มันผ่านไปแล้ว
โอเคมันผ่านไปแล้วแต่บังเอิญบังเอิญแต่บังเอิญบังเอิญสองอ
มันผ่านไปแล้ว นี่โมเมนต์นี้มันผ่านไปแล้ว
มาประกบกันในงานศพพี่ชายของหมอเต๋
คิดอะไรกันเยอะ
มันก็เป็นประเด็น
คิดอะไรกันเยอะคิดอะไรกันเยอะคุณดนัยคิดอะไรกันเยอะ
ไม่ได้มีนัยยะที่จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือจุดยกระดับการเมืองอะไรอย่างไรเลยมันก็แค่ดราม่าเล็ก
อ๋อคนเขาสังเกตไงสื่อก็จับจ้อง
ๆเออ
เอ๊ะคุยอะไรกันตอนนั่งสนทนาโอภาปราศัยกัน
อืม <laughs> แอบ
สองแคนดิเดต
ในมือแอบถืออะไรและแอบไขว้หลังไว้หรือเปล่า
โห
<laughs> พูดเล่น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 
ไม่นะ มืออยู่หน้ามืออยู่หน้าดูจากดูทรงแล้วมืออยู่หน้าไม่ไขว้หลังอืม
อ่าไม่เอามือไพร่ไม่ได้เอามือไปซ่อนอะไรไว้ที่ข้างหลังใช่ไหม
ไม่มีดูจากรูปแล้วไม่มีอืมไม่มีนะไม่มีนะเปิดเปิดนะ
ไม่มีนะ เปิดเปิดนะ
เปิดเปิดนะ
<laughs> เปิดเปิดนะ